สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการ intro นะคะ intro หมายถึงเป็นการเปิดตัวหรือว่าแนะนำนะคะ ร้าน R AllC Lean นะคะ by Rgroup โดยโค้ชรุ่งนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ให้เกร็ดความรู้ว่าร้าน R AllC Lean ของเรา ต่างจากร้านซักรีดยังไง หากท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องการหาร้านในดวงใจ ที่ดูแลบุคลิกภาพในเรื่องของเสื้อผ้า เสื้อสูทผ้าไหมหมวกรองเท้ากระเป๋าหรือความสะอาดต่างๆ ตั้งแต่ที่พักอาศัยที่นอนโซฟาผ้าม่านนะคะ บริษัท Rgroup นะคะ หรือร้าน R AllC Lean โดยโค้ชรุ่งยินดีนะคะ ยินดีดูแลทุกๆท่านเลยนะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าชุดนี้นะคะ ความสวยของเสื้อชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่การ ซักให้สีสดใสนะคะ ขจัดคราบต่างๆ พร้อมกับการรีดนะคะ ที่ให้ความ มี texture อยู่ในตัวของเขา เสื้อชุดนี้สวยที่แขนนะคะ ที่แขนแล้วก็ความโปร่งของตัวที่เป็นผ้ามุ้งนะคะ แล้วก็เป็นผ้ามันนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ประดับมาด้วยดอกกุหลาบเนี่ยจะสีตกนะคะ ดังนั้น ผู้ที่ทำการดูแลเสื้อผ้าให้กับท่านจะต้องมีความเข้าใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซักรีดในส่วนของลูกไม้นะคะ ด้านซับในเพื่อ ให้เสื้อชุดนี้ ส่งกลับไปให้กับลูกค้านะคะ สวมใส่ได้อย่างดูสง่างามนะคะ ดูดีมีออร่านะคะ ส่วนต่อไปนะคะ วันนี้จะมาให้แนว ความรู้ในเรื่องของเนคไทนะคะ เนคไทสำหรับสุภาพบุรุษหรือ ท่านสุภาพสตรีที่ชอบใส่เนคไทเล็กๆนะคะ หรือเสื้อสูทนะคะ เสื้อคลุมต่างๆ กำมะหยี่ต่างๆ การซัก ผ้ากลุ่มนี้จะไม่ใช้น้ำ แล้วจะใช้ระบบสตรีมการรีดนะคะ ด้วยไอน้ำแรงดันสูงนะคะ เป็นเครื่องรีดอุตสาหกรรมเท่านั้นนะคะ การซักของเนคไทจะต้องไม่เสียทรง ตัวนี้ซักขึ้นมาเรียบร้อยพร้อมส่งนะคะ ดังนั้นผู้ที่จะดูแลเสื้อผ้าของท่านนะคะ จะต้องมีความรู้นะคะ โดยตรงเลยนะคะ เพราะเนคไทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ ตัดเย็บขึ้นมานะคะ ด้านในจะจะ เน้นในเรื่องของการอยู่ทรงและเส้นใยส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีส่วนผสมของซิลกี้และขนสัตว์นะคะ ดังนั้นเนคไทจะเป็น ผ้าชนิดเดียวที่ซักแบบไม่โดนน้ำนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะโดนน้ำไม่ได้เช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะมองว่าอ้าวแล้วเรารู้ได้ยังไงนะคะว่า ผ้าแบบนี้จะโดนน้ำได้หรือโดนน้ำไม่ได้ ศูนย์ซักแห้งครบวงจรของ R AllC Clean นะคะ เรามีประสบการณ์ที่ยาวนาน ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ผ่านลงขบวนการซักในรูปแบบอุตสาหกรรม ผ่านการฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ที่ไปทำงานให้กับโรงแรมหรือร้านชั้นนำใหญ่ๆนะคะ ซึ่งณตอนนี้โค้ชรุ่งมาเปิดศูนย์ซักแห้ง และความสะอาดครบวงจรให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ พิกัดอยู่ที่หน้าหมู่บ้านการเคหะ ช่วงนี้เรามีบริการรับส่งนะคะสำหรับชาวนครสวรรค์และร้าน partner dealer ที่ เป็นผู้ประกอบการอยู่ในสังกัดของบริษัท Rgroup ต่างๆ มีอยู่ทั่วประเทศไทยนะคะ หลักการทำงานเหมือนกันนะคะ กลุ่มท่านผู้ประกอบการมากด้วยความสามารถนะคะ ท่านก็จะมีผลิตภัณฑ์และเครื่องมือและวิชาความรู้ไปบริการทุกๆท่านเลยนะคะ หากท่านไหนสนใจทักแชทได้หรืออยากมาเรียนมาเปิดร้านนะคะ หรืออยากหารายได้นะคะ ติดต่อโค้ชรุ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หก ห้า ห้า หก ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ